สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องต่อไปที่จะเล่านะครับชื่อเรื่องว่าคนที่ไว้ใจ ร้ายที่สุดนะครับ ถ้าใครจำพี่โชคได้ นะครับพี่โชคคนที่เป็นช่างซ่อมรถแล้วผมเองได้เอารถนะฮะไปติดแก๊สกับพี่โชคคนเดียวกันเลยนะครับ หลังจากผ่านเหตุการณ์มาหลายๆเหตุการณ์นะครับจากการที่ ไปเชียงใหม่ด้วยกัน นะครับแล้วหลังจากนั้นมาก็เจอผีอยู่เรื่อยๆนะครับมันเหมือนการที่คน คนหนึ่งเนี่ยไปจูนกับสิ่งสิ่งหนึ่งได้ นะครับหลังจากนั้นมามันเหมือนสิ่งสิ่งนี้ครับรู้ดีว่าคนคนนี้จูนติด ทำให้เขาเองเนี่ยครับ กลายเป็นคนที่เรียกว่ามีความสามารถก็ได้ หรือเป็นกลายเป็นคนที่แบบไม่อยากจะมีตรงนี้ก็ได้ นะฮะเพราะว่ามันสองจิตสองใจเพราะว่าการที่เขาเห็นอยู่เรื่อยๆเนี่ย ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกกลัวรู้สึกเหมือนจะเป็นคนประสาทไปเลยนะครับ แต่จนแล้วจนรอดมันก็เจออีกจนได้นะครับ เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ12ปีก่อนจนมาถึงวันนี้มันสิ้นสุดลงแล้ว พี่โชคบอกว่าเล่าเรื่องนี้ได้แล้วนะครับ ตัวพี่โชคเองอย่างที่รู้กันนะครับเขาก็เปิดอู่ เป็นอู่ช่างเครื่อง นะครับช่างเครื่องยนต์รวมถึงการติดก๊าซ LPG นะครับณตอนนั้นนะครับแต่เมื่อ แก๊ส LPG มันหมดสมัยไปแล้ว มันทำให้คนเนี่ยไม่นิยมในการติด ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยก็ผันตัวเองมาเป็นช่างเครื่องโดยตรง นะฮะซ่อมเครื่องยนต์โดยตรงเป็นเรื่องปกติเลย นะฮะแล้วการเป็นช่างของเขาเนี่ย สิ่งที่เขายึดถือที่สุดก็คือความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า นะครับไม่เอาเปรียบลูกค้านะฮะเวลาที่ไปซื้อของที่เคียงกงมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นอะไรเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแฟร์นะฮะไม่ได้บวกเพิ่มเยอะเหมือนร้านอื่นๆนะครับก็ไม่ได้ว่านะแต่เขาพูดอย่างนั้นนะครับ นะจนมีวันหนึ่งนะครับมีลูกค้าประจำ ตัวพี่โชคเองอาจจะมีลูกค้าประจำอยู่แล้วนะเพราะว่ามีทีมงานเนี่ยก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับลูกน้องเนี่ยเวลาที่เก่งแล้วนะครับก็ไปเปิดอู่เองบ้าง นะครับไปเป็นลูกจ้างที่ค่อนข้างจะราคาแพง สุดท้ายตัวของพี่โชคเองก็จะรับ เด็กฝึกงานมาเพื่อช่วยเหลือกัน หนึ่งในนั้นก็คือชื่อจ้อนกับจิ๋ว จ้อนกับจิ๋วเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับนะตอนนั้นจ้อนอายุประมาณสัก18ปีจิ๋วก็17ปีนะฮะก็มาทำงานอยู่กับพี่โชคเนี่ยประมาณสักปีหนึ่งแหละ สองคนนี้ก็ทำงานดีนะครับพี่โชคก็ตั้งรายวันให้ นะฮะก็ให้มาดูมาหยิบของมาช่วยกันยกมาช่วยกันอะไรต่างๆนานาณตอนนั้นนะ12 ปีก่อนเนี่ยเขายังไม่มีแฟนนะครับ เพราะในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ผมเล่าไปเนี่ยเขามีแฟนอยู่ที่นครสวรรค์ แต่เหตุการณ์เนี้ยที่เขาจะเล่าเนี่ยตอนนั้นเขายังไม่มีแฟนณตอนนั้นนะครับก็ใช้ชีวิตในการซ่อมรถ แล้วก็มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรมา เขาชื่อว่าพี่แก้ว พี่แก้วเนี่ยจะบ้านเนี่ยถัดไปจากพี่โชคเนี่ย นะจะห่างจากอู่เนี่ยประมาณสักไม่น่าจะเกินกิโลนึงอะนะห่างกันไม่เกินกิโลนึง ต้องบอกว่าพี่โชคเองเนี่ยเป็นคนที่ ทำงานแต่เช้า นะครับเย็นค่ำเลย ถึงจะกลับเข้าไป แล้วก็การดูทีวีต่างๆนานาก็ไม่ค่อยได้ดูชอบฟังเพลงนะครับเป็นคนชอบฟังเพลงณตอนนั้นนะเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะฮะ ก็มีพี่แก้วเนี่ยโทรมา บอกว่าช่างโชค ตอนนี้รถ ที่ใช้อยู่อ่ะที่พี่ทองการใช้อ่ะ มันสตาร์ทไม่ติดช่างโชคช่วยมาดูหน่อยได้ไหม พี่โชคบอกว่าได้ครับเพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านค่อนข้างมีฐานะเลย นะฮะเรียกว่าบ้านใหญ่เลยแหละตรงนั้นนะครับ พี่โชคก็ไปกับลูกน้องสองคน นะแล้วก็ไปดูอาการรถคันนี้ ปรากฏว่ารถคันนี้ มันสตาร์ทไม่ติดไม่รู้ทำไม นะฮะเขาก็เรียกรถลากมา พี่โชคก็โทรไปดิวเพราะรู้จักกันอยู่แล้วก็เรียกรถลากมา พี่แก้วก็บอกว่า ช่วยซ่อมให้หน่อยได้ไหม ถ้าซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะขายแล้ว อยากจะซื้อคันใหม่เพราะว่าคันนี้มันชอบสตาร์ทไม่ติดอยู่เรื่อยๆเลยไม่อยากจะซ่อมมันแล้ว พี่โชคก็บอกว่า ได้ครับ ซ้อเดี๋ยวผมเอาไปแล้วผมซ่อมให้ดีเลย นะครับแล้วถ้าเกิดจะขายเนี่ยก็บอกนะผมมีเต็นท์รถที่รับซื้อ เจ๊บอกคือดีเลย เดี๋ยวเธอเอาไปเธอซ่อมเสร็จนะเธอติดต่อให้หน่อยนะ รถคันนี้นะครับมันเป็นรถยุโรป ราคาค่อนข้างแพงฮะ ตอนนั้นน่ะตอนที่ซื้อใหม่ๆเนี่ยมันตก 4-5 ล้าน แต่ณตอนนี้เจ๊อยากขายแค่ 1.5 ล้าน นะฮะรถคันนี้ใช้ได้แค่ 3-4 ปีราคาตกไปโอ้ 70% เลย ตัวของพี่โชคเองก็บอกอุ้ย 1.5 ล้านได้เจ๊ พี่โชคก็พยายามโทรไปที่เต็นท์รถเลยว่ารถคันนี้ราคาซื้อเท่าไหร่ เขาซื้อกันในท้องตลาดเนี่ยประมาณสัก2 ล้านกว่า ตัวพี่โชคเองก็ด้วยความซื่อ นะครับเขาบอกแล้วเขาเป็นคนซื่อเขาก็โทรไปหาเจ๊แก้ว ว่าเจ๊ รถคันนี้ในท้องตลาดเขาขายกัน2 ล้านกว่านะ เจ๊ก็บอกว่าขายไปเลย 1.5 ล้านแต่ถ้า โชคจะขาย2 ล้านก็ขายไป นะเดี๋ยวมาเอาเอกสารที่เจ๊เนี่ยขายเลย ซ่อมเสร็จแล้วขายเลย นะแล้วก็ส่วนต่างเนี่ยเจ๊เอาแค่ 1.5 ล้านแล้วส่วนต่างโชคออกไปเลย พี่โชคก็ดีใจ นะครับได้เจ๊เดี๋ยวผมจะซ่อมให้ดีที่สุดเลย นะแล้วพี่ทองการเขาไม่ว่าเหรอเพราะพี่ทองการเขารักรถคันนี้มากเลยนะ เจ๊บอกไม่ค่อยว่าหรอกขายไปเถอะขายไปเถอะ นะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยก็กลับมา เอารถมาที่อู่แล้ว ก็ทำการซ่อมเช็คดูตรวจน้ำมันตรวจ ทุกสิ่งทุกอย่างตรวจทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยปรากฏว่ารถไม่เป็นอะไร นะฮะไม่เป็นอะไร เช็คทุกสิ่งทุกอย่างเปิดทุกสิ่งทุกอย่างดูเปลี่ยนสายพงสายพานเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่เป็นอะไรฮะแต่มันสตาร์ทไม่ติดเฉยๆนะฮะ พี่โชคเช็คอยู่2 วันเต็มๆ ปรากฏว่ารถคันนี้มันก็สตาร์ทไม่ติด แล้วตัวพี่โชคเองเนี่ยนอนอยู่อู่ฮะ และ2คนเนี่ยจ้อนกับจิ๋วเนี่ยเขาไปเช่าบ้านอยู่นะฮะถัดออกไปอีก2 ซอยเนี่ยไปเช่าบ้านอยู่ห้องเล็กๆนะครับเพราะว่าอยู่ที่อู่เนี่ย มันอยู่ไม่ได้ครับที่นอนมันไม่ค่อยสะอาดอะพูดง่ายๆแต่ว่าพี่โชคเองแกชินแล้วกับการอยู่นะครับก็ไม่ได้อะไร แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในคืนที่3ปรากฏว่ากำลังนั่งเช็คอยู่ว่ามันทำไมสตาร์ทไม่ติดวะ นะครับไปเรียกช่างที่เก่งกว่าพี่โชคแกบอกว่านี่คืออาจารย์พี่โชคแล้วแกก็ไปเรียกช่างมาดูนะครับที่เป็นอาจารย์พี่โชคแกก็มาดูบอกเอ้ยรถมันแปลกเว้ย รถมันสตาร์ทไม่ติดว่ะ แปลกเว้ย นะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูอาการไปก่อนลองสตาร์ทอยู่เรื่อยๆเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังสตาร์ทไม่ติดฮะ จนมาถึงคืนหนึ่งประมาณสัก3 ทุ่ม ในวันนั้นน่ะแกนั่งเช็ครถคันนี้แหละ และแกก็งงกับรถคันนี้ว่าทำไมสตาร์ทไม่ติด แล้วเจ๊แก้วเนี่ยก็โทรมาเรื่อยๆว่า รถเสร็จหรือยังขายได้ยัง พี่โชคก็บอกว่ายังเลยเจ๊รถมันสตาร์ทไม่ติดผมเช็คมาทุกศูนย์แล้ว นะอารมณ์อะไรผมก็เปลี่ยนให้หมดแล้วทำไมมันสตาร์ทไม่ติดงงมากเลย นะฮะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ยังไงรีบขายนะ เจ๊อยากไปอยู่เมืองนอกแล้วเจ๊เบื่อเมืองไทยอยากไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง นะครับ พี่โชคบอกได้ได้เจ๊เดี๋ยวผมจะทำให้สุดความสามารถเลย ก็ติดต่อไปที่เต็นท์รถเต็นท์รถมาดูประเมินราคาแล้วนะ มันได้2 ล้านนิดๆนะครับพี่โชคก็ดีใจแล้วโอ้เงินอีก500,000เนี่ย นะฮะกำลังอยู่ในมือแต่รถมันสตาร์ทไม่ติด มันไม่สามารถบอกกับเขาได้ว่าเฮ้ยรถสตาร์ทไม่ติดนะ ฮะ จนคืนหนึ่งประมาณสัก3 ทุ่มแกก็ เช็ครถ ปรากฏว่าในขณะที่เช็ครถอยู่เนี่ยก็เปิดข้างในแล้วก็เช็ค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  ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งทางด้านซ้าย คนคนนั้นก็คือพี่ทองการ พี่ทองการเนี่ยก็คือผัวเจ๊แก้วนี่แหละ นะฮะแล้วเป็นเจ้าของรถคันนี้ แล้วพี่ทองการก็เปิดประตูด้านซ้ายเข้ามาแล้วก็มานั่งที่คนนั่ง แล้วก็พูดกับพี่โชคว่า โชค รถเป็นยังไงบ้าง พี่โชคบอกก็ตกใจ ก็หันไปดูเอ้าพี่ทองการ พี่ทองการทำไมมาดึกจังโอ้โหพี่ทองการไปดื่มที่ไหนมานะกินเหล้าคลุ้งเลย กูมันชอบกินเหล้าอย่างนี้แหละ เมียกูมันถึงไม่ชอบ โอ้ยเจ๊แก้วก็ใจดี พี่ทองการ ทะเลาะกันมาหรือเปล่าเนี่ย มันยิ่งกว่าทะเลาะอีกโชคเอ้ย รถคันนี้กูก็รักมาก มันดันเอารถคันนี้มาให้มึงซ่อมแล้วก็ไปขายกูไม่ยอมหรอก มึงซ่อมให้ตายกูก็ไม่ให้สตาร์ทติดหรอก บอกเอ้า ยังไงพี่ไม่ขายเหรอพี่หรือยังไงพี่ทะเลาะกันหรือเปล่า มันยิ่งกว่าทะเลาะอีก อีเนี่ยมันอสรพิษ มันอยู่กับกูมาตั้งหลายปี มันหาว่ากูอ่ะ ไม่ได้รักมัน กินแต่เหล้าเข้าแต่สังคม ไม่เคยดูแลมัน มันแอบไปมีชู้ แล้วมันน่ะพาชู้ มาฆ่ากู พี่โชคก้มๆเงยๆอยู่ แกหยุด แล้วแกก็หันหน้าไปมอง สิ่งที่ปรากฏก็คือ ใบหน้าของ พี่ทองการฮะ ปกติที่คุยอยู่ก็เป็นปกติ แต่หลังจากที่มันฆ่ากูนี่แหละ ใบหน้าแกเริ่มเหี่ยวลง แล้วก็เป็นสีออกคล้ำๆดำๆนะครับและสักพักหนึ่งอ่ะ หลังจากที่นั่งตัวตรงๆเนี่ย หัวมันก็เอนไปซบกับเบาะด้านหลัง แล้วก็บิดหน้ามาหาพี่โชคพี่โชคร้องเฮ้ย เพราะสิ่งที่พี่โชคเห็นก็คือ หน้าแก นะฮะ มันเหมือนมีแต่กระดูก แล้วพี่โชคก็รีบออกมาจากรถพี่ต้องการ อะไรของพี่เนี่ย และสิ่งนั้นมันหายไป พี่โชคบอกว่า กู ใจไม่ดีแล้ว กูว่าพี่ต้องการต้องตายแล้วแน่ๆเลย ถึงมาหลอก และสักพักหนึ่งเสียงไอ มันดังมาจาก ด้านหลังรถ ที่นั่งของผู้โดยสาร และสิ่งที่พี่โชคเห็นก็คือ มันเป็นอาการของคนที่สำลักอะไรบางอย่าง แล้วก็ไอ <coughs> แล้วก็อ้วกแล้วก็ดิ้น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 แล้วก็เอามือจับคอดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ ตรงเบาะผู้โดยสารด้านหลัง ดิ้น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 สักพักหนึ่งก็ ขาดใจตาย นะฮะ แล้วสิ่งที่พี่โชคเห็น ในวันนั้น มันเป็นภาพสุดท้ายที่เห็นพี่ทองการ พี่โชคบอกว่ากลัวมาก เขาเนี่ยนั่งลงไปกับพื้นเลยนะแล้วบอกพี่ทองการอย่ามาหลอกผมเลยผมกลัว เราสนิทกันก็จริงแต่อย่ามาหลอกผมเลยผมไม่ขายก็ได้รถคันนี้ ผมจะเอาไปคืนผมไม่ขายแล้วผมไม่ขายแล้ว นะฮะ หลังจากนั้นมาก็รีบเข้าบ้านเปิดประตูรถไว้เลย นะฮะ หลังจากนั้นแกก็ส่อง หน้าต่างดู สิ่งที่เห็นที่อยู่ในรถคันนี้ เห็นเป็นพี่ทองการเนี่ย สตาร์ทเครื่องรถ แล้วเครื่องรถมันก็ติดในชึ่งเดียวก็คือเสียบแล้วสตาร์ทติดเลย แล้วแกก็เสียงเปิดแอร์ดังแก๊ก นะฮะคนที่เป็นช่างจะรู้ว่าเนี่ยเปิดแอร์แล้วมันดังแก๊ก และสักพักหนึ่งก็เหมือนแกเอนเบาะลงไป นะฮะแล้วแกก็นอนอยู่ในรถคันนี้ รถคันนี้สตาร์ทติดยันถึงเช้า แกตื่นมาตอนเช้ารถสตาร์ทติด นะครับ แล้วก็ยังเปิดแอร์ฉ่ำๆอยู่ แกเปิดประตูเข้าไปปรากฏว่ารถมันสตาร์ท แล้วก็เปิดแอร์ไว้แต่ไม่มีพี่ทองการ สุดท้ายแกโทรศัพท์ไป หาพี่แก้ว ปรากฏว่าพี่แก้วปิดเครื่องฮะ ปิดเครื่อง เอ้าเป็นไรทำไมปิดเครื่องโทรไป10 รอบ20 รอบก็ยังปิดเครื่องอยู่ ก็ให้เจ้าจิ๋วเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์ไปดูเพราะว่าบ้านเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วก็ขับไปดูปรากฏว่าบ้านมันปิด นะบ้านมันปิด แล้วก็มารายงานพี่โชค พี่โชคบอกว่าจะปิดไปได้ไงวะหรือเจ๊จะไปเมืองนอกวะ แล้วทำไมแกไม่เอาตังค์เหรอแกบอกก็จะขายรถ1.5 ล้านแล้วพี่ทองการมันจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็สับสนงงไปหมด นะสุดท้ายพี่โชคเองอ่ะก็ขับรถไปจอดบริเวณหน้าบ้านเจ นะ ตอนนั้นนะบ้านเงียบมากเหมือนไม่มีคนอยู่ นะสุดท้ายแล้วคนที่เขาขายของอยู่บริเวณตรงนั้นนะ เขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บนฟุตบาทนะ เขารู้จักพี่โชคฮะเขาเคยเอารถนะไปซ่อมที่ร้านพี่โชค เขาก็เลยมาทักว่าช่าง มาทำอะไรที่บ้านหลังนี้ พี่โชคบอกว่าอ๋อ มาหาเจ๊แก้วเจ๊แก้วเอารถไปซ่อมที่ร้านผมปรากฏว่า ผมไม่อยากขายแล้วผมจะเอารถมาคืนเพราะซ่อมเสร็จแล้วรถมันสตาร์ทติดแล้ว ฮะ เจ๊แก้วเนี่ยนะ ใช่เจ๊แก้วนี่แหละ เจ๊แก้วแกโดนจับไปแล้วช่าง เอาโดนจับเรื่องอะไร กับเจ๊แก้วอ่ะ กับชู้อ่ะ ร่วมมือกันฆ่าเฮียทองการ เฮียทองการน่ะแกเมาแล้วก็ชอบนอนในรถ ปรากฏว่าสองคนเนี้ย นะฮะตามที่ข่าวนะเขาออกว่าสองคนเนี้ย เอายาอะไรบางอย่าง นะครับเหมือนการไปลมควันในรถอ่ะ แล้วก็ให้สำลักอ่ะ ปรากฏว่าเฮียทองการน่ะเสียในรถ ทีแรกเขาก็คิดว่าขาดอากาศหายใจเหมือนแกเมาอ่ะแล้วแกไม่อยากขับรถกลับอ่ะ แกก็จะนอนในรถนั่นแหละ นะฮะแต่เขาสันนิษฐานจากการดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เอาน้ำยาอะไรไปฉีดอยู่ในรถนะฮะโน่นนี่นั่นนะครับ สุดท้ายแล้วเฮียทองการแกตาย แต่กล้องวงจรปิดอ่ะ มันจับได้ว่า มีเจ๊เนี่ยนั่งรออยู่ในรถ นะครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยลงไปจากรถ แล้วก็ไปเปิดประตูรถคันนี้แล้วก็ไปฉีดสารอะไรสักอย่าง เข้าไปในรถ แล้วผู้ชายคนนี้ก็รีบขึ้นรถมาแล้วก็จำได้ว่ารถคันนี้เป็นรถของ เจ๊แก้ว สุดท้ายเช้าขึ้นมาก็เป็นข่าวว่าเฮียทองการตาย แล้วช่างไม่รู้เรื่องเลยเหรอช่างบอกพี่โชคบอกผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ดูข่าว ผมนึกแล้วว่าทำไมเมื่อคืนนี้เฮียทองการไปหาผม แล้วก็บอกกูไม่อยากขายรถ รถนี่มันรถกูแล้วยังบ่นให้ผมฟังว่าเมียมันเป็นอสรพิษ มันคบชู้แล้วมันมาฆ่ากู นะฮะ เฮียทองการ มาหา พี่โชคก็ขับรถกลับไป และเชื่อไหม ในทุกๆคืนน่ะ รถคันนี้จะสตาร์ท แล้วก็มีเฮียทองการ นั่งอยู่ในรถแล้วก็เอนเบาะ วันดีคืนดีแกบอกว่าหลังจากที่รถคันนี้จอดอยู่ นะฮะ แล้วก็ เขาเป็นการยึดทรัพย์สินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยรถคันนี้มันเหมือนเป็นรถคดีความอ่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็รื้อคดีออกมานะปรากฏว่ามีการฆ่ากันตายเป็นการฆาตกรรมนะไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุกับการที่นอนเสียชีวิตในรถนะ สุดท้ายทางตำรวจเนี่ยเขาก็เอารถคันนี้กลับไป แต่ก่อนที่เขาจะมายึดรถคันนี้กลับไปเนี่ย พี่โชคเห็นทุกวัน นะครับ เห็นว่าเฮียทองการเนี่ยมาสตาร์ทรถแล้วก็นอน มันน่าจะเป็นสิ่งที่เฮียทองการแกทำเป็นประจำ เพราะว่าเฮียทองการเนี่ยก็ชอบดื่มก็ชอบสังสรรค์ก็ชอบไป อยู่กับเพื่อนไปนั่งร้านคาราโอเกะโน่นนี่นั่นนะครับสุดท้ายแกกลับบ้านไม่ได้แกก็นอนในรถ แล้วแกก็ไม่จ้างคนขับรถเลยนะแกขับเอง นะแต่สุดท้ายแล้วเขาจับได้ว่า เจ๊นี่แหละ มีชู้ นะครับแล้วคนที่เป็นชู้เขาชื่อต้อย นะเป็นอดีตคนงานอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ แล้วปรากฏว่าเฮียทองการน่ะไล่ออกไป สุดท้ายก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะ คือน่าจะมีเรื่องอะไรภายในบ้านนั่นแหละจึงไล่ผู้ชายคนนี้ออกไป สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็กลับมาแล้วก็มากับเจ๊แล้วก็มาทำเรื่องนี้ พี่โชคบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นมาเจ๊ ก็หายสาบสูญไป นะครับ หายสาบสูญไปก็คือโดนจับนั่นแหละแล้วก็หายเรื่องราวก็หายไปสุดท้ายแล้วเรื่องก็น่าจะจบ นะเป็นการสู้คดีกันอะไรกันสุดท้ายแล้ว ยอมจำนนด้วยหลักฐาน เจก็เป็นคนสั่ง ส่วนไอ้เจ้าต้อยเนี่ยเป็นคนกระทำ คนจ้างวานก็หนักหน่อย นะสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะกับตัวพี่โชคแล้วพี่โชคก็บอกว่า คนที่ไว้ใจเนี่ยร้ายที่สุดนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดฮะ